หมอวรงค์แจงนโยบายปราบโกง ต้องให้คนสุจริตมีผลงานมาปราบ ไม่ใช่คนเคยโกงมาปราบโกง วันที่ 15 มีนาคม 2566 นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กถึงนโยบายปราบโกงของพรรคไทยภักดีโดยระบุว่า #นโยบายปราบโกง หลักคิด 1. สมรู้ระหว่างนักการเมืองข้าราชการนักธุรกิจ 2. เงินผิดกฎหมายจะใช้เงินสด 3. การจ่ายสินบนผิดทั้งผู้จ่ายผู้รับประชาชนยิ่งลำบาก การปราบโกงต้องให้คนสุจริตมีผลงานมาปราบโกง ไม่ใช่ให้พวกโกงแล้วแบ่งกัน โกงแล้วมีผลงาน คนเคยโกงหรือปล่อยให้คนอื่นโกงมาปราบโกง มาตรการการปราบโกง 1. แก้กฎหมายให้ประชาชนเป็นผู้เสียหายกรณีต้องจ่ายสินบน 2. ยกเลิกการใช้แบงค์พัน สนับสนุนการใช้เงินผ่านมือถือ ถ้าจำเป็นอาจต้องยกเลิกแบงค์500 เงินสีเทาจำนวนมากจะจ่ายลำบากเพราะใช้มือถือจ่ายหลักฐานจะถูกบันทึก 3. หลังจากเกษียณราชการแล้วห้ามข้าราชการระดับสูงรับตำแหน่งที่มีค่าตอบแทนจากบริษัทเอกชนอย่างน้อย 2 ปี 4. การบังคับใช้กฎหมายต้องจริงจัง